อีกหนึ่งความคลาสสิกที่ยังคงโลดแล่นอยู่ในย่านนี้ ก็คือร้านถ่ายรูปร้านนี้ครับทุกคน ซึ่งทุกวันนี้ต้องบอกเลยว่า เขายังคงรักษาคุณภาพและขั้นตอนดั้งเดิมแบบนี้เอาไว้ครับ
งานฝีมือค่ะที่ต้องใช้เวลาในการทำเขาจะมีการเขียนที่แต่งที่ฟิล์มก่อนพอแต่งที่ฟิล์มเสร็จพออัดภาพมาก็ต้องมาแต่งที่กระดาษอัดภาพอีกทีนึงอะค่ะก็ต้องใช้ภูกันในการแต่งภาพอะค่ะ
ถ้ามีการเลือกตั้งทุกครั้งจะต้องมีมาถ่ายรูปที่ร้านคำนี้ศักดิเศษอะไรที่ว่าสสนายกชวนอะไรพี่วันมาก็เจอ
ในร้านเนี่ยมีรูปไหนที่ถือว่าเป็นรูปเก่าแก่ประจำแบบเก่าแก่ที่สุดของร้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
เก่าแก่ ก็มีของจอมพลป
อ่ะไหนพาผมไปดูหน่อยพาผมไปดูหน่อย
นี่คือ เนี่ยค่ะ ของท่านจอมพลปแล้วก็จะมีลายเซ็นให้เจ้าของร้าน สมัยก่อนมันจะเป็นขาวดำแล้วก็จะเป็นฟิล์มที่ใช้ถ่ายก็คือจะเป็นฟิล์มกระจก
ครับ ครับ กำลังจะแต่งภาพอืม
ค่ะกำลังจะแต่งภาพ ถ้าสมมติว่าตาไม่เท่ากันเราก็แต่งตาให้มันโตเท่ากันนะคะ
อืม ครับ
เพื่อความสวยงามค่ะ อย่างคิ้วนะคะสองข้าง ข้างหนึ่งดำข้างหนึ่งขาว แล้วก็เติมด้านขาวให้ดำเหมือนข้างอีกข้างหนึ่งค่ะ
อ๋อ
เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็มาตกแต่งให้ทุกใบเลยค่ะ เป็นฟิล์มนะคะ ต้องแต้มทุกใบเลยนะไม่ใช่ว่าไม่
เนี่ยมันเล็ก เนี่ยแต้มทุกใบ
ยังมี12ใบแล้วก็ต้องแต่ง12ใบ